โอเคคำถาม week นี้นะครับอาทิตย์นี้ คำถามแรกฮะ เขาบอกว่าโหลด Weldment Profile เพิ่มเติมของ SolidWorks จากตรงไหน นะครับต้องบอกก่อนว่าในงาน
ครับ
Weldment เนี่ยหลายๆท่านเคยใช้เวอร์ชันเก่าๆนะ
ครับ
มากับซอฟต์แวร์เลย
ใช่ครับ
แต่พอเวอร์ชันหลังๆเอ๊ะมันหายไปไหนวะ บางคนจริงๆมันไม่ใช่การถามครั้งแรกนะถามเยอะมากนะฮะก็เลยต้องเอามาโชว์อีกว่า
ต้องโหลดเพิ่ม ใช่ โชว์อีกครั้งแล้วกันนะครับ
อีกสักครั้งแล้วกัน
ครับ
จัดไปครับพี่อ๋อง
ก็คือเปิดตัวขึ้นมาครับไปในส่วนของ Task Pane นะครับ แล้วก็ Design Library เขาจะอยู่ที่ SolidWorks Content นะครับ
อ่า
drop down ลงมานะครับจะมีคำว่า
ครับ
Weldment อยู่
อืม
ตรงนี้นะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ถ้าทำตามแล้วทำไมถึงโหลดไม่ได้นะครับ
ถ้าเขาบอกไม่ต่อได้ไหม
ไม่ต่อโหลดก็ไม่ไม่มีขายให้นะ
ไม่รู้จะไม่รู้
อย่า
ครับ
ไม่รู้จะโหลดจากไหน
ต่อเลยพี่อย่าต่อช่วงนี้ต้นทุนแพงเศรษฐกิจไม่ดี
ต่อนะครับเพื่อให้โหลดได้ครับพี่นะ แล้วสมมติว่าผมจะโหลดเป็น ไอ เอส โอ แล้วกันนะครับ
ครับ
ลองเอาไปชี้นะครับเขาจะบอกว่าวิธีการโหลดเป็นยังไงนะครับเขาจะบอกว่าให้กด
อืม
Control นะครับ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ
ครับ
ผมกด Control นะครับ แล้วก็คลิก
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อ่านไงเลื่อนไปเอ๊ะไม่มีอะไรเลยนะ
คลิกคลิกเลยส่วนใหญ่ก็คลิกคลิกคลิก double click ไม่
คลิกเลยก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อันนี้นะครับผมไว้ในไดดีแล้วกันนะครับ
มา
แล้วผมก็ กด select folder นะครับ โอเค เอา ไหนดี
อย่ามีโฟลเดอร์ เอ วี นะ
ไม่มีครับไม่มีครับอันนี้ก็ได้ครับ
<laughs> โอเค
แล้วผมก็บอกว่า ให้โหลดนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่าคือขั้นตอนการดาวน์โหลดนะโอ้โหเน็ตเร็วไม่น่าเชื่อนี่ก็ไปเลือกตัวที่เล็กๆหน่อยใช่ไหม
โหเร็วมาก นี่ นี่ไฟล์อะไรสามจิก
ไม่น่าถึง
<laughs> เน็ตเร็วมาก
ครับแล้วก็เปิดมานะครับตะกี้ผมไว้ที่ไดดีนะครับ
ครับ
ตัว นี้นะครับ
อืม
ไฟล์เล็กครับ
ไอ โซ นั่นไง
ครับ ไอ โซ มาแล้วก็
อ่า file size หกเมกเอง
ใช่ครับหรือ copy หนึ่งไฟล์นะครับก็ประมาณหกเมก
อืมได้เป็น zip ไฟล์มาก่อน
ใช่ครับ
ทำไง
ก็ unzip ออกนี้นะครับนี่ครับ extract ออกมานะครับ เป็น ไอ โซ นะครับตัวนี้
ครับผม
เสร็จแล้วนะครับ ไปเช็คนิดนึงครับในส่วน Word เพราะว่าบางท่าน เมาส์ไปอาจจะอยู่คนละที่กัน
ครับ
ก็เข้าไปที่ตัว Option นะครับ
อืม
ไปที่นะครับตัว File Location
ครับ
มีฟอนต์ขึ้นมาเป็น Document Template นะครับ ให้เลือกเป็นตัว
เรเมน
Weldment Profile นะครับของผมมีเยอะอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ต้องดูว่าของแต่ละท่านนะครับเมาส์ไปที่ไหน
อืม
นะครับ ก็ไปตามที่อยู่ที่ท่านเมาส์
ตอนนี้ให้สังเกตนิดหนึ่งว่า Weldment Profile ของอ๋องเนี่ยมีอยู่สี่ตำแหน่งด้วยกัน
เยอะมาก
ใช่ครับ
อ่า
เอาผมเอาของที่มาโปรแกรมแล้วกันครับส่วนมากนะครับจะอยู่ที่ผมเข้าตัวนี้นะครับ
อ่า
เดสก์ท็อปนะครับเอาตัวนี้นะครับ Lazy นะครับ Program Files นะครับ SolidWorks นะครับ
ครับ
SolidWorks Corp นะครับ
อืม
ครับ
SolidWorks Lang นะครับ English
นิด
อ๋อผมน่าจะอยู่ที่ที่นะครับ
อืม อ่าผิดที่นะฮะ
ของผมอยู่ที่ สองพันเก้า เอส พีสองนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือ
ครับ
SolidWorks
เป็นเวอร์ชันนั้นๆว่างั้นเถอะ
อืม
อ่า Lang นะครับ English นะครับ แล้วก็อยู่นี่ครับเป็นโปรไฟล์ตอนนี้จะมีอยู่สองตัว
อืม ครับ
ก็ไปก๊อปตัวที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ได้ดี
ครับก็ก๊อปมาได้เลยนะครับ
ครับไอโซ่ใช่ไหม
ครับก๊อปปี้มาแล้วก็วางนะครับ
อันนี้ก็คือทับไปได้เลย
ครับได้เลยครับก็สามารถใช้ได้ปกติแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้
อืมโชว์เลยไหม
โชว์เลย
พอโลปุ๊บอ้าวไม่เจอ
อ่าใช่ครับ
งานเข้าอีก
เจออยู่แล้ว
ตัวนี้แล้วกันนะครับมีโมเดลอยู่นะครับ
ถ้าไม่เจอทำไงครับ ถ้าไม่เจอให้ปิด SolidWorks ก่อน ถ้าไม่เจออีกครั้งถอด SolidWorks ถ้าไม่เจออีกครั้ง format เลยครับ
ไม่ได้ครับอาจจะสร้างโฟลเดอร์แยกไว้ข้างนอกแล้วก็ลอง
เจออยู่แล้ว
browse หาดูว่า
ใช่
ชี้ภาพแค่ตัวโฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ
อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนว่าเจอบ่อยนะ
ครับ
เราอธิบายเสร็จปุ๊บเนี่ย sub folder ไม่ตรงกันไง
ครับ
ถูกปะ
ตรงนี้แล้วกัน
อืม
จบนะครับ Weldment Profile นะครับอยู่ที่ Structure นี่ครับ เลือกเป็น ไอ โซ นะครับ ไอ โอ
อืม
ก็เลือกใช้ว่าจะเป็นอะไรเลือกเป็นเหล็กตัว C แล้วกัน
สังเกตได้เยอะขึ้นแล้ว
ผมอ๋อผมมีหลายคนอยู่แล้วครับ
โอเคอ๋อโอเค
ครับก็เลือกว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับ แล้วก็มาชี้ได้เลยครับ
อ่า อ๋อโอเคอ่าเขาบอกสลับไมค์นิดนึง
ครับ
ตอนนี้เสียงออกจะเป็นสายันนะ
ครับ
ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นยอดรัก
อ๋อ
อืม
ล่องเรือหารักวะครับ ยอดรักเนี่ย
ประมาณประมาณนั้น
ครับผม
อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้น
ครับก็
ลองดูนะฮะ ที่เขาถามมาคือจะโหลดยังไงไอตอบไปแล้วนะกด
ใช่
Control แล้วก็คลิกจะได้เป็น
ใช่ครับ
zip ไฟล์มาได้ zip เสร็จ extract คือคลายออกมา
ใช่ครับ
แล้วไปวางให้ถูกตำแหน่ง
ถูกครับ
นะ ทำทำแล้วไม่ได้ก็ถามมาอีกรอบแล้วกัน
ได้ครับ
นะเพราะครั้งนี้ถามมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครั้งแล้ว
ครับผม
นะฮะเราก็เอามาต่ออีกครั้งหนึ่ง
ครับ